สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระราม 2 นะครับ พระราม 2 ซอย 69 นะครับ วันนี้ทางร้านภูมิใจเสนอ Super Sport ZX10 นะครับ Kawasaki ZX10R นะครับ เป็นรถโฉมปี 2017 นะครับ คันนี้คศ 17.17 นะครับ กล่องแฟลชแล้วเรียบร้อยนะครับ Quick Shifter ขึ้นลงนะครับผม โอเค ดูรอบๆคันกันนะครับ เดี๋ยวดูของแต่งนะครับ ท่อมีท่อทรง AR นะครับ ท่อทรง AR ไทเทเนียมนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ ใส่กันล้มให้แล้วนะครับคันนี้ โซ่สเตอร์แต่งนะครับ โอเค ไฟท้ายแต่งนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์ 9,615 โลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆครับ โอเคครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วคันนี้สามารถซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม สวัสดีครับ